สาม อย่างครับ ถ้าคุณอยากมี personal branding หรือว่าคุณจะ branding yourself นะครับ ซึ่งเป็น สาม อย่างที่ผมมองแล้วว่ามันสำคัญและจำเป็น อย่างแรกเลยนะครับ ที่คุณจะต้องทำความเข้าใจคือว่าก่อนที่คุณจะ branding yourself หรือสร้างตัวตนของคุณเองเนี่ย คุณต้องรู้จักตัวตนของคุณก่อนว่าคุณเป็นใครนะฮะ Who are you คุณเป็นใครหมายความว่าเราต้องเข้าใจ identity ของตัวเอง เข้าใจว่าลึกๆแล้วเนี่ย ดี เอ็น เอ ของเราเป็นคนแบบไหน ชอบเรื่องอะไร ถนัดเรื่องอะไร เชี่ยวชาญเรื่องอะไร ถ้าเป็นภาษาแบรนด์คือการหาแบรนด์ ดี เอ็น เอ ของตัวเองนั่นเองนะครับ คุณ list ออกมาเลยว่าคุณชอบเรื่องอะไร คุณมองตัวเองเป็นแบบไหนใน สาม คำ หรือว่าถ้าไปถามคนอื่นว่า เฮ้ย สามคำที่มองเราเนี่ยมองเป็นยังไง ขอ สาม คำพอ นะฮะ นั่นแหละฮะคือสิ่งหนึ่งที่เรามองตัวเองและคนอื่นมองเรานะครับ คุณค่อยมาหาสิ่งที่มัน cross กันเพื่อเป็น ดี เอ็น เอ ของตัวเอง นอกจากนั้นพอคุณรู้แล้วว่า ดี เอ็น เอ ของคุณคืออะไร คุณถนัดอะไร คุณค่อยๆ follow ไปตามนั้นนะครับ เพราะว่าการทำสิ่งที่ตัวเองถนัดที่สุดนะครับ มันเป็นเรื่องที่คุณจะเชี่ยวชาญที่สุด หรือว่าการทำในสิ่งที่เป็น passion ของคุณเองนะครับ เมื่อใดก็ตามที่คุณหา passion ตัวเองเจอ รู้ว่าตัวเองอยากตื่นมาเพื่อทำสิ่งนี้ รู้ว่าตัวเองอยู่กับมันได้นาน นั่นแหละครับคือ passion พอคุณได้ passion เสร็จปั๊บ คุณจะรู้แล้วว่าเนี่ยแหละคือสิ่งที่เราจะทำมันได้นานและทำได้อย่างจริงจัง นอกเหนือไปกว่านี้นะครับ เรื่องของตัวเองคุณรู้ดีที่สุดไปหาให้เจอนะ คุณเจ๋งในเรื่องอะไรนะครับ นี่คือเรื่องของการรู้จักตัวเองนะครับทีนี้พอส่วนต่อมาคือเรื่องของการหา position แล้วครับว่าคุณอยากเอาตัวเองไปอยู่ใน position ไหนในตลาด นึกออกไหมครับว่าคุณจะ position ตัวเองอย่างไร เช่น ผมเป็นอาจารย์ ผมจะเป็นอาจารย์ทางด้านไหน ผมถนัดด้านไหน เชี่ยวชาญด้านไหน position ตัวเองไปอยู่ในตลาดไหนนะครับ หรือว่าการที่คุณไปอยู่ตรงนั้นแล้ว คนที่เป็น audience ของคุณคือใครนะครับ ยิ่งถ้าคุณรู้ว่ากลุ่มผู้รับสาร คนดูลูกค้าของคุณคือใคร มันจะทำให้คุณ position ตัวเองง่ายขึ้น คุณกางมาเลย คุณ list มาเลยว่า คุณอยากอยู่ในแบบพรีเมียมไหม อยู่แบบ mass ไหม หรืออยู่แบบ niche ไปเลยนะครับสามส่วนนี้คุณค่อยๆมา classify ดูว่าคุณจะ position ตัวเองไปอยู่ตรงไหน ถามว่าถ้าคุณบอกว่าอยากอยู่ mass แน่นอน mass คนเยอะ คุณอาจจะดังได้ไว แต่อย่าลืมนะครับว่า mass เป็น red ocean ถูกไหม คือมันจะเป็นตลาดที่ใหญ่มาก ทุกคนจะพร้อมระดมตัวเองลงไปเล่นในตลาดนั้น ลองนึกอีกภาพหนึ่งถ้าคุณอยาก position ตัวเองไปอยู่ niche นะครับ ในตลาดที่เป็น niche มากๆ มันก็จะทำให้คุณชัดเจนมากยิ่งขึ้น มันจะทำให้คนรู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นเจ้าพ่อทางด้านนั้นอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ เพราะนั้นหลังจากที่รู้จักตัวเองเรียบร้อยแล้ว ก็ position ตัวเองไปอยู่ให้ถูกที่ถูกทางนะครับ อย่างที่สามสุดท้ายคือว่าพอคุณรู้ทั้งสองอย่างแรกแล้วเนี่ย อย่างที่สามคือคุณจะ communicate อย่างไรนะ คุณจะคุณจะสื่อสารยังไง คุณจะเอาตัวตนออกมา present อย่างไร นะครับ การ communicate ตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดคือ พอคุณได้ audience แล้วได้ตลาดแล้วได้อะไรต่างๆเหล่านี้ คุณต้องรู้แล้วว่าแพลตฟอร์มนะครับ media platform ในโซเชียล media ที่คุณจะลงไปจัดการที่คุณจะไปทำเนี่ยมันเป็นอะไร เช่น ผมถนัด Facebook ผมก็อยู่ Facebook ผมอีกคนถนัดทำคลิปก็ไป YouTube นะฮะ พอคุณรู้ว่าคุณจะไปอยู่ position ตรงนั้น คุณก็ต้องไปศึกษาครับว่าไอ้สื่อแต่ละตัวเนี่ยมันมีจริตมันมีฟังก์ชันอย่างไรนะครับ ดูซิว่ามันเหมาะกับเราจริงไหม audience เราอยู่ในแพลตฟอร์มนั้นจริงหรือเปล่านะครับ พอคุณเข้าใจสิ่งต่างเหล่านี้คุณก็ค่อยมาดีไซน์เรื่องของ content ที่จะสื่อสารกับคนของคุณนะครับ อาจจะเป็นแฟนคลับของคุณก็ได้นะฮะสามส่วนนี้เป็นองค์ประกอบหลักที่สำคัญมากๆเลย แล้วค่อยมาดูว่าไอ้ content ที่คุณจะทำเนี่ยเป็น content รูปแบบไหน เพื่อสะท้อน personal brand ของตัวเอง ถ้าคุณบอกว่าคุณอยากเป็นช่างภาพ สมมุติคุณอยากจะเป็นกูรูทางด้านถ่ายภาพ คุณลองดูซิว่าไอ้ไอ้ตลาดของการถ่ายภาพเนี่ยแบบไหนที่คนทำเยอะ แบบไหนที่คนยังไม่ทำแบบไหนที่มันถูกจริตคนหมู่มาก แบบไหนที่แบบทำให้คุณเป็นเทพเจ้าทางด้านถ่ายภาพแนวนี้เลย ก็ลองไปหาดูนะฮะ คุณก็ค่อยมาดีไซน์ content เพื่อให้ตอบโจทย์จริตตอบโจทย์ตลาดตอบโจทย์ audience ของคุณนะครับ ของแบบนี้ครับ ทั้ง สาม สิ่งที่ผมว่ามาเนี่ยมันคือสิ่งค่อนข้างสำคัญและจำเป็นในการ branding yourself แต่ทีนี้เนี่ยคุณต้องลงมือทำแล้วก็ทำให้มันต่อเนื่องนะครับ การสร้างแบรนด์ของตัวเอง มันไม่ใช่ว่าทำวันนี้ปีนี้นะครับ แต่มันต้องทำไปเรื่อยๆทำอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าเมื่อใดก็ตามที่คุณมีคนรู้จักมากขึ้น คุณเป็น someone หรือว่าคุณอาจจะมีแฟนคลับมากขึ้น เขาจะเฝ้าติดตามเฝ้ารอคอยคุณ การปรากฏตัวของคุณจะเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นฝากไว้ ทุกคนทำได้ครับ ทุกคนสามารถมีแบรนด์ของตัวเอง ทุกคนสามารถ branding yourself ตัวเอง ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะไปอยู่ใน position ไหน และ position นั้นมีแฟนคลับของคุณอยู่หรือเปล่านะครับทำให้ถูกที่ถูกทาง ถ้าสนใจนะครับ ก็มาติดตามผมได้ในเพจทักษะสื่อสารสร้างได้ ผมก็จะมีคอร์สนะที่เป็นคอร์สเรียนออนไลน์แล้วก็เวิร์กช็อปโดยเฉพาะเรื่องของ branding yourself นะครับ ผมมีเวิร์กช็อปหนึ่งวันเต็มนะครับ เป็นสร้างตัวตนจากคนธรรมดา เพราะฉะนั้นติดตามรายละเอียดได้จากหน้าเพจนะครับ ขอบคุณครับ